คณิตศาสตร์หนึ่งข้อคิดได้หลายแบบแล้วในฐานะที่เราเป็นนักเรียนแล้วเรากําลังเรียนรู้การคิดเลขหรือว่าเรียนรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องต่างๆนะหรือทําแบบฝึกหัดเนี่ยเราควรต้องคิดมันทุกรูปแบบไงแต่ในขณะที่เราเอาความรู้ตรงนั้นนะไปสอบอยู่ในห้องสอบและกําลังจะเตรียมสอบปลายภาคหรือว่าจะสอบ แข่งขันเข้ามาหาวิทยาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยวิธีที่เราเลือกคือวิธีที่ดีที่สุดง่ายที่สุดสั้นที่สุดคิดเลขน้อยที่สุดโอเคป่ะดังนั้นถ้าเกิดครูที่โรงเรียนบอกว่าไม่ไม่ให้ใช้วิธีนั้นนะให้ใช้วิธีที่เรียนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดครูบอกว่าใช้ได้ทุกวิธีเลยนักเรียนแล้วก็ใช้วิธีที่ที่กำลังเรียนอยู่ด้วยอย่างเงี้ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ โอเคไหมเพราะเอาจริงๆคณิตศาสตร์มปลาฟล์อะเราเรียนไปเพื่ออะไรรู้ป่ะ mm hmm. เรียนไปเพื่อสอบ mm hmm. จริงคือถ้าถ้าแบบสมมุติเธอจะขายของใช่ไหมจะทํางานขายของเธอใช้ความรู้ประมาณมต้นก็พอแล้วนะคิดกําไรขาดทุนได้อะ่ะคิดเปอร์เซ็นต์ได้ถูกป่ะตั้งราคาไว้แล้วก็ลดราคาให้ลูกค้ามาแล้วยังกําไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ความรู้แค่เนี้ยระดับเป .6 หมาหนึ 1, ม่ 2, มาสอง่ะก็พอแล้วส่วนใช่ป่ะเปอร์เซ็นร้อยละกําไรขาดทุนจุดคุ้มทุนอะไรอย่างเงี้ยจุดคุ้มทุนเรียนตอนมอปลายหน่อยหนึง่งใช่ไหมอ่เต็มที่อ่ะใช้แค่เนี้แหละส่วนฟังก์ชันอะไรอ่ะลำดับอนุกรมเอ็กซ์โพเนน พวกนี้คือเรียนไปเพื่อสอบเรียนไปเพื่อสอบนอกจากว่าเธออยากจะเรียนคณิตศาสตร์ชั้นที่มันสูงวันนี้เช่นแบบอยากจะเป็นวิศวกรหรือว่าอยากจะเป็นเป็นหมอใช้ไหมอะก็อาจจะใช้บ้างนะหรือนักเศรษฐศาสตร์เออเอาหมอต้องแบบเวลาจะฉีดยาต้องคำนวณหรือเปล่าวะแต่สุดท้ายใช้ความชำนาญ <c oughs> ใช้มก็ มี้เให้อทีคน,นอยู่แล้วมอด้ใช่ไหมเแล้วท้ายที่สุดของสุดท้ายจริงหมอก็ไม่ได้ฉีดยานะคนฉีดยาคือพยาบาลนะฮะถ้าถ้าถ้าวันไหนหมอมาฉีดยาเนี่ยเราจะไม่ค่อยชอบเพราะอะไรรู้ปะเขาไม่ไม่เปิเ,เออมันมักจะเจ็บไงเพราะว่าหมอไม่ค่อยได้ฉีดยาฉีดไม่เก่ง นะฮะพยาบาลฉีดเก่งกว่านะจะเจ็บน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะเขาเรียกว่าความชำนาญน,นะครับเพราะนั้นคณิตศาสตร์มปลายเรียนไปเพื่อสอบแน่นอนชัวเพราะเราคงไม่ได้จะไปเป็นวิศวกรหรือเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะประมาณนั้นก็ก็เรียนไปไม่ต้องเรียสเรียนไปเรื่อยเรียนไปเพื่อสอบ